1 สัปดาห์มี 7 วันทำไมต้อง 7 วัน สำหรับบางคนการรอวันหยุดสุดสัปดาห์มันช่างยาวนานราวนับอสงไขย เฝ้านับวันแล้ววันเล่าตั้งแต่วันจันทร์อังคารไปถึงศุกร์แล้วอุทิศช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนให้กับวันเสาร์อาทิตย์ วนสัปดาห์ใหม่เรื่อยไปแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่ากว่าจะหมดเดือนหรือครบขวบปีตามระบบปฏิทินแต่เคยสงสัยกันไหมว่าอะไรคือเหตุผลขององค์การมี 7 วันใน 1 สัปดาห์ ในขณะที่เหตุผลขององค์การนับวันวันหนึ่งนั้นเข้าใจง่ายมากและแทบไม่ต้องมีคำอธิบายเพิ่ม เพราะนับจากกลางวันกลางคืนครบรอบหลังโลกหมุนรอบตัวเองส่วนปีคือการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ซึ่งใช้เวลา 365 วันกับอีก1 ใน 4 ของวันเป็นเหตุผลขององค์การเพิ่มวันพิเศษประจำเดือนกุมภาพันธ์อีก1วันในทุกๆ 4 ปี ถึงอย่างนั้นความเข้าใจดังกล่าวแทบไม่ช่วยอธิบายเลยว่าเหตุใดระบบสัปดาห์จึงแบ่งวันออกเป็น 7 วัน
มาถอดไว้พี่
กล่าวได้ว่าการแบ่งสัปดาห์เป็นผลผลิตจากการนับเดือนตามลักษณะปรากฏของดวงจันทร์ หรือวัฏจักรที่เราเห็นเป็นพระจันทร์ข้างขึ้นข้างแรมนั่นเอง เรียกว่าวิธีนับแบบจันทรคติ ซึ่งเป็นระบบที่ค่อนข้างยุ่งยากซับซ้อน เมื่อเทียบกับการนับวันกับปีด้วยดวงอาทิตย์ เพราะวัฏจักรของดวงจันทร์มีระยะ 27 วันกับอีก 7 ชั่วโมงรวมเป็น 13 รอบใน 1 ปี
ออกห้อง
แต่ใครกัน ใครกันที่เริ่มเฝ้าสังเกตลักษณะปรากฏของดวงจันทร์รอบแล้วรอบเล่า จนให้กำเนิดการนับแบบจันทรคติ พวกเขาเหล่านั้นคือชาวบาบิโลเนียนกลุ่มชนในยุค 600-700 ปีก่อนคริสตกาลหรือ 2,600-2,700 ปีที่แล้วบริเวณระหว่างแม่น้ำสองสายซึ่งปัจจุบันอยู่ในพื้นที่ประเทศอิรัก พวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของอารยธรรมระดับสูงในช่วงเวลานั้นที่เรียกว่าอารยธรรมเมโสโปเตเมียแห่งลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติส ชาวบาบิโลเนียนครอบครองพื้นที่กสิกรรมขนาดใหญ่ และเป็นชุมชนมนุษย์ที่มีวิทยาการก้าวล้ำเป็นอันดับต้นๆของโลกทั้งเป็นชนชาติที่หลงใหลดวงดาวบนท้องฟ้า พวกเขามักเฝ้าสังเกตความเปลี่ยนแปลงต่างๆของดาวเหล่านั้นนักบวชผู้เฉลียวฉลาด และว่าง ซึ่งถูกนับถือในฐานะผู้ติดต่อกับสรวงสวรรค์และเทพเจ้าคือผู้บันทึกข้อมูลของดวงดาว แน่นอนว่าพวกเขาคือต้นกำเนิดการกำหนดให้สัปดาห์หนึ่งมี 7 วันด้วย เดิมทีชาวบาบิโลเนียนอสร้างปฏิทินที่เรียกว่าระบบปฏิทินจัตรคติโยแบ่งกำหนด 28 วันเป็นหนึ่งเดือนสอดคล้องกับวงจรข้างขึ้นข้างแรมของดวงจันทร์ แต่วัฏจักรอันสมบูรณ์แบบดังกล่าวกินระยะเวลา และจำนวนวันที่นานเกินกว่าจะจัดสรรให้มีประสิทธิภาพได้สำหรับสังคมเกษตรกรรมที่เหล่านักบวชมีบทบาทในมากพอๆกับกษัตริย์ พวกเขาจึงแบ่งเดือนอีกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันเป็นที่มาของสัปดาห์ที่มี 7 วันโดยกำหนดวันสุดท้ายของสัปดาห์เป็นวันที่อุทิศเพื่อกิจกรรมทางศาสนา ไม่ใช่แค่กำหนด 7 วันในหนึ่งสัปดาห์เท่านั้น ชาวบาบิโลเนียนอยังเป็นผู้ริเริ่มตั้งชื่อวันทั้ง 7 ด้วยซึ่งเป็นชื่อเดียวกับวัตถุเปล่งแสงบนท้องฟ้าทั้ง 7 ดวงที่พวกเขาหลงใหลตั้งแต่ดวงที่ทรงอานุภาพจนสว่างไสวไปทั่วทุกหนแห่งในยามกลางวัน
แต่สาขาเนี่ยมันคนปรับ 100 บาท มัน 9 ปีแล้วมัน9 ปีแล้ว
ดวงที่ส่องสว่างโดดเด่นที่สุดในยามราตรี ตลอดจนดวงดาวอื่นๆที่ส่องประกายรายล้อมอยู่
อีกเข้าก็อยู่ไป
ดวงดาวเหล่านั้นประกอบด้วยดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดาวเคราะห์ดวงอื่นๆในระบบสุริยะซึ่งมองเห็นง่ายที่สุดยามค่ำคืน
พลาดเลยก็ได้จริง
เพราะล้วนเป็นเพื่อนบ้านร่วมระบบสุริยะทั้งสิ้น ได้แก่ดาวอังคารดาวพุธดาวพฤหัสบดีดาวศุกร์และดาวเสาร์หากสังเกตตำแหน่งการเรียงวัน เริ่มจากวันอาทิตย์จะพบว่าวันต่างๆยังถูกเรียงลำดับจากความเจิดจ้าหรือลำดับขององค์การมองเห็นทั้งสิ้น
เดี๋ยวคุณ รับใช้ขึ้นไปนี่แหละ
การกำหนดสัปดาห์หนึ่งให้มี 7 วันแพร่กระจายไปทั่วพื้นที่อารยธรรมเมโสโปเตเมีย และไปสู่อารยธรรมข้างเคียงอื่นๆ เริ่มจากชาวยิวคือชนต่างชาติกลุ่มแรกที่รับระบบการนับและแบ่งแบบดังกล่าวมาใช้ระหว่างที่พวกเขาเป็นข้าแผ่นดินและเชลยสงครามของจักรวรรดิบาบิโลน ก่อนจะแพร่หลายไปยังชาวเปอร์เซียและชาวกรีกที่รับไปใช้ ในช่วงที่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชเริ่มพิชิตดินแดนทางตะวันออกของกรีก รวมถึงนำพาอารยธรรมกรีกไปยังดินแดนต่างๆทั่วตะวันออกใกล้จนถึงอินเดีย ตรงนี้เองที่แนวคิดสัปดาห์หนึ่งมี 7 วันได้แพร่กระจายเข้าไปในชมพูทวีป นักวิชาการวิเคราะห์ว่าชาวจีนรับระบบการนับแบบดังกล่าวจากอินเดียนี่เอง ทั้งนี้อารยธรรมอื่นๆในยุคโบราณก็มีระบบการนับสัปดาห์ของตนเองเช่นกันอย่างชาวอียิปต์มีสัปดาห์ที่ยาวนานถึง 10 วันหรือชาวโรมันที่มี 8 วันในหนึ่งสัปดาห์แต่เมื่อชาวโรมันครอบครองดินแดนซึ่งเคยรับอิทธิพลมาจากอารยธรรมกรีก ในที่สุดพวกเขาก็เปลี่ยนไปนับสัปดาห์แบบ 7 วันด้วยการแบ่งนี้ถูกประกาศใช้อย่างเป็นทางการในสมัยจักรพรรดิคอนสแตนตินมหาราช เมื่อราวปี 321 พร้อมการประกาศให้วันอาทิตย์เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์
ถาม ว่าย่านจะบ่พอใช้
นอกจากนี้ชาวบาบิโลเนียนอยังได้มอบมรดกทางวัฒนธรรมที่โดดเด่นและมีอิทธิพลต่อโลกสมัยใหม่อย่างยิ่งอีกประการคือ ระบบเลขฐาน 60 ที่ใช้ในการนับวินาทีนาทีชั่วโมงอันเป็นภูมิความรู้ของพวกเขาตั้งแต่ศตวรรษที่ 6 ถึง 7 ก่อนคริสตกาลด้วย